ใน YouTube เหรอ
สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่นะวันนี้จะสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย
อืม
นางแบบชื่อคุณอะไรก็ยังไม่รู้เลยชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
หลินค่ะ
คุณอะไรนะ
คุณหลินค่ะ
คุณหลิน
ค่ะ
มาจากที่ไหน
มาจากอโศก
อโศกอโศกมนตรี
อือหือ
แถวโรงแรมแลงคาสเตอร์
ใช่
วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมทรงอะไรให้วันนี้
วันนี้เหรอคะ
บอกหน่อยความต้องการ
อยากได้แบบสไลด์ตัวยูเอาผมไม่เป็ดผมไม่สั้นมาก
เอาไม่เป็ดไม่สั้น
ใช่
อืม เห็นหน้าให้เห็นหน้า ครับครับ ครับ ไม่เอาสั้น
อืมไม่ใช่บ๊อบอะ
ไม่เอาบ๊อบ ไม่เอาสั้น
อืม ไม่แล้วก็แต่ว่าอยากให้สั้นกว่านี้นิดนึง
โอเค นิดนึง ถ้างั้น
ใช่ค่ะ
ช่างใหญ่จะเอาความยาวออกสักนิ้วหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ผมมัน layer มันต่ำไป มันหนา มันไม่สวย
อืมเออใช่
มันไม่มีทรง
อืม
ไปตัดมานานหรือยัง
ตัดมาสองสองสามอาทิตย์
อ๋อเหรอ อ๋อตัดไม่นานเนี่ย
ใช่ ไม่นานแต่ว่าไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ แล้วช่างใหญ่จะถูกใจไหมเนี่ยคิดว่า
เนี่ยรอดูนะ
โอ้รอดูอยู่ใช่ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดเป็นทรง square layer
ค่ะ
ตัดปลายออกนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็สไลด์หน้าให้มันได้รูปได้ทรงหน่อย ดีไหม
อือหือดี
แล้วก็ layer ไม่สูง
ได้เลย
layer สักขึ้นมาสักสี่นิ้วก็พอ ให้เป็นทุยต่ำอะ
ค่ะ
นะ แล้วจะได้ผมจะได้ไม่บางเกินไป
อ๋อเออใช่ไม่อยากได้บางด้วย
ดีไหม เออ ไม่อยากได้บางด้วย แสกข้างไหน
จริงๆก็แสกสองข้างแล้วแต่อารมณ์
เอาสักข้างเลย
อ้าวเหรอต้องเลือกเหรอ
คือถ้าถ้าจะตัดเท่ากันก็ได้ ก็คือร้อยปัดสองข้างก็ได้ก็จบ แต่ว่าข้างหน้าพี่ว่ามันยาวไป
อ่าโอเค
เอาเอาปกติรวบไหม
รวบใช่ต้องรวบด้วย
จะไว้รวบไหมหรือจะไม่ต้องรวบหรือจะรวบไหม
เอาแบบรวบได้ด้วย
เอารวบไปอีก
อืม
ถ้ารวบไปอีกมันจะสั้นที่ไหนล่ะ ก็ต้องเบี่ยงไปข้างๆ ก็ไปรวบไง ให้ให้มันให้มันตกนิดนึงแล้วกันนะ ไปปล่อยสไลด์
อ่ารวบแบบตกได้
เออโอเค เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดขึ้นมาประมาณสักใต้คางออกมาสักเหลือสักนิ้วนึงนะ
ค่ะได้งั้นเอาแสกข้างซ้ายให้แสกไปทางซ้าย
นะครับ ก็เดี๋ยวตกลงจะแสกข้างไหนเอาให้จะเอาทั้งสองข้างซ้ายขวาหรือจะ
อ่ะ
ปัดได้ซ้ายขวาหรือจะเอาข้างใดข้างหนึ่ง
เอาข้างซ้ายก็ได้
เอานะ
ก็พี่บอกให้เลือกข้างอ่ะ
ใช่เลือกต้องเลือกฝั่งแล้วแหละ
เออ
ทุกวันนี้เอา
ตอนแรกหนูอยากจะทั้งสองฝั่งไงหนูเออได้เฮ้ยไม่เอาแสกอีกด้านหนึ่งดีกว่า
เออพอไหมเยอะไปไหม เอา
จริงๆผมมันแสกด้านไหนก็ได้อะ
ใช่
ผมนี้มันก็หนูก็แสกมั่วๆอ่าประมาณนี้ก็ได้
ประมาณนี้ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะยกผมนะครับ ผมส่วนหน้าฟอนต์นะขึ้นมาตัดก่อน ดู แล้วก็อากาศ ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดนิ้วมันสั้นไปให้เหลืออยู่แปดนิ้วแล้วกัน ตอน แล้วก็อะไร เอาบาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนักเรียนก็ไปดูนะว่า หน้างานของลูกค้าเนี่ยมันหนามากหนาน้อย เราก็ลดเนื้อผมออกแบบที่ช่างใหญ่สอนนี่แหละนะ อีกวงหนึ่ง เป็นจุดคราวนะครับจุดมงกุฎนะ หวีเข้าหวีออกโน้มผมไปไหน โน้มผมไปข้างหน้าแล้วตัดนะ แล้วก็อะไรสไลด์ พยายามเรียนฝึกตัดสไลด์ผมด้วยกรรไกรนะนักเรียนช่างนะ ลูกค้าชอบ อีกสักวง มาดูวงนี้ มาดูวงนี้ อีกวงนึง จากจากวงวงนี่แหละ ตรงนี้ก็ยกขึ้น ยกขึ้น แล้วก็ตัด สไลด์ นะปล่อยลงมานะครับแล้วก็หวีเสยมาหลังบ้านนะ ผมจะตัดความยาวทิ้งทีหลังนะเรา layer ก่อน ตัดแบบ advance นะทรง สไลด์ปลายตัว U นะครับเรียกเป็นทรงอะไรทรง Unisex ก็ได้นะ มันปนปนทับซ้อนกันอยู่เนี่ย โน้มผมไปข้างหน้า ครับสี่ห้าองศาแล้วก็สไลด์ออก สไลด์ลงมาครับ ข้างหน้าพอดีนะ
อือฮึได้
แล้วก็ ยก ขึ้น หลังใบหูยกสูงหน่อยสักร้อยสามสิบห้าองศานะ ตัด แล้วก็ค่อยๆหมุนมาเรื่อยๆยก สไลด์ ตัด แบ่งผมเป็นจีบส้มนั่นเองนะครับ ผมยกขึ้นเก้าสิบองศานะ แล้วสไลด์ แล้วก็สไลด์ แบ่งผมเป็นกีบส้มนะ เวลาอยู่นี่นะตัด หมุนมาเลย ยกนะครับร้อยสามสิบห้าองศานะ ทำไมต้องยกสูงเพราะว่าบริเวณนี้มันอยู่บนใบหูไง ถ้าเรายกเก้าสิบองศาพลาดพลั้งไปตัดฐานทรงหาย ฐานมันจะแหว่งนะตรงเนี้ย สไลด์ ทีนี้เราจะมาตัดฐานทรงทิ้งนะ สร้างฐานทรงใหม่ ผมตัดให้เหลือแค่นี้ หวีลงมา ทีแรกลูกค้าสั่งตัดสามนิ้วผมว่ามันสั้นไป สามนิ้วซัดมันถึงนี่ มันจะเป็นบ๊อบอยู่แล้วมันไม่อยู่แล้ว ลากมาด้านข้าง อยู่ด้านข้างตัด หวีมาด้านข้าง ตัดซิกแซก หวีมาด้านข้างเป็นแค่ลายไม่อยู่เนี่ย ตัด หวีมา ตัด ตัด หวีมาด้านข้าง ตัด ทีนี้ เราจะลดเนื้อผมออกนะผมที่มันอะไรที่มันหนาๆอยู่เนี่ยเราจะลดออก ลดยังไง เราก็สไลด์ออกมา เปิดปากกรรไกรสองมิลถากออก จะออกเท่าไหร่ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สุดแล้วแต่นะ ตามอัธยาศัย ดึงผมสี่ห้าองศา แต่ว่าอย่าลืมนะว่าลูกค้าสั่งว่าอย่าบางนะ ไม่ชอบผมบางชอบหนาๆหน่อยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ท่องไว้ ไม่เอาบาง ก็ออกเท่าไหร่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ถ้าเขาอยากได้บางให้เขาสั่งมาเองนะ เราอย่าไปอะไรหวังดีปรารถนาดี ไม่ได้ ดึงสี่ห้าองศานะ ยิ่งเปิดปากไกลเยอะอย่างเงี้ย ผมก็ยิ่งจะออกเยอะเพราะฉะนั้นสองมิลเนี่ยสองมิลนิดเดียว ก็ถากออกมา อืมอืม ด้านข้างโน้มมา ตัด ตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ความยาวพอไหม ระดับนี้พอไหม
ได้ พอ
พอนะครับ วีเสยมาหลังบ้านนะ
อันนี้คือออกหนึ่งนิ้วแล้ว
อะไรครับ
นี่ออกหนึ่งนิ้วแล้วใช่ป่ะ
จ้าจ้า พอดีไหมหนึ่งนิ้ว
อืมได้นะคะ
พี่ก็ว่าประมาณนี้กำลังงาม สั้นกว่านี้มันจะสั้นไปสองสามนิ้วมันเยอะไป หลังจากเราเป่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หวีเสยมาหลังบ้าน เสยมาหลังบ้าน นะ layer ขึ้นมาไม่เกินสี่นิ้วนะ ให้ทอยเนี่ยบริเวณ ฐานผมข้างล่างเนี่ยครับ ตรงเนี้ยถ้าเห็นว่ามันหนาก็เลย back scissor เบาๆนิดนึง แต่ก็ว่าต้องท่องไว้ห้ามบางห้ามบาง ก็ขอผิวเราไม่ได้เอาบางเอาผิวเฉย เลือกทำเลย จะทำชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามก็เลือกเอา นะ back scissor เข้าไป พี่ป้อมกระจกพี่ป้อม ความยาวพอไหม
อืมพอ
หนาไปไหม
พี่ว่าหนาปะ
หนาดิ
อืมต้องบางกว่านี้เหรอ
ก็อยากได้บางกว่านี้หน่อย
อ่ะได้จัดไป
อืม ก็เขียนสั่งไว้ว่าห้ามบางห้ามบางก็ไม่กล้าลงไปเยอะ มันก็เครียดเนี่ยคนตัดเนี่ย กลัวโดนบ่น กลัวโดนต่อว่า กลัวสารพัด กลัวไปหมดทุกสิ่ง เพราะผมลูกค้าบิดไปทางนู่นนะ ไปทางอ่อนนุชสุขุมวิทนู่นนะ
อืมเหรอ
เราก็ลากมาสะพานใหม่เนี่ย ลากมาเพื่อจะมาเลย แต่งทรงให้มันเข้ารูปเข้าทรง Back scissor เข้าไป Back scissor Back scissor คือความยาวประมาณนี้มันกำลังเป็ดเนี่ย ต้องเลยไหลลงไปนู่นนะเลยไหลลงไปนู่นนะ
ใช่ ถึงจะหายเป็ด
ใช่หรือไม่ก็ลอยขึ้นมาเลยเป็นสั้นไปเลยเนี่ย
อืม
เป็นพวกตระกูลบ๊อบตระกูลทวิกกี้ไปนู่นนะ ทีนี้ก็มายกเสยขึ้นมา ยกผมขึ้น ไอ้ผมหนาอย่างเงี้ย แล้วก็อะไร ดีฟ สุดกรรไกรเลยนะกรรไกรขนาดช่างใหญ่ใช้หกนิ้วนะ ซัดเข้าไปสุดกรรไกรเลย แอบสไลด์หน่อย ให้มันบางผิวหน่อย จะได้เบาหัวหน่อยตอนนี้มันหนักหัวอยู่ ใช่ไหมเธอ
หนักมาก
หนักมากก็ไม่รู้ตัวว่าจะทำไงดี เราก็ต้องอะไร จัดยาแก้ปวดให้เขา ด้วยการอะไร ให้ได้รูปทรงได้ความผิว Pick upside down deep parting ทำไปทีละชั้นนะครับ ผมขาวแล้วเธอ
โอ้เพียบ
ถึงสามสิบยัง
เกิน
เอ้าทำไมหน้าเด็กอ่ะ
อืม
Deep parting นะ Deep parting slicing เนี่ย สไลด์ออก เราอย่าเพิ่งใดนะเรา สไลด์ก่อน
อยากได้แบบที่ออกจากบ้านแล้วก็แค่เป่าผมออกไปได้เลย
ก็เนี่ยจำลองเหตุการณ์ว่า สระผมเสร็จเป่าแห้งได้แบบนี้
อืมไม่ต้องใดไม่ต้องทำอะไร
ก็ไม่ต้องใด ใช่ นี่ก็ยังไม่ได้เลยจำลองเหตุการณ์ให้ดูเลย ก็อยู่บ้านไม่ได้มันจะเป็นยังไง มันจะสภาพไหน มันก็สภาพนี้
มันก็จะเป็นนิดๆได้แหละเป็นนิดหน่อย
ใช่ เห็นไหมมันก็ layer ต่ำขึ้นมาแค่สี่นิ้วเนี่ย นะ ก็แต่งเป็นรูปถ้วยรูปตัวยูแล้วก็สุดแล้วแต่ ให้นักเรียนช่างไปคุยกับลูกค้านะ ถ้าเขาสั่งสั้นไปแล้วก็เบรกเขาว่าเออมันสั้นไปนะลูกค้านะ ถ้าลูกค้ายืนยันจะตัดก็ตัดให้เขา เป็ดงอนก็จะบ่น
สั้นไปก็ไม่ได้
อะไรนะ
สั้นไปก็ไม่ได้เป็ดก็ก็ไม่ได้อืม
อืมไม่รู้จะทำไงทีนี้ช่าง
แล้วนี่ทำไงคะก็
ทำใจไง
ปล่อยไป
อืม deep parting อ่ะ นะ รู้สึกเบาไหม
อืมก็เบานะ
ดีขึ้นนะ
ใช่ ยังหนาอยู่ไหมอ่ะ
อืม พอแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวข้างหน้านะครับเดี๋ยวก็มาเช็คดู ข้างหน้าเช็คดู ตัวนี้หนาไปก็จับดับตาไว้ back scissor เฉพาะช่อ หวีลงมา rolling cut ตอกย้ำความผิว แทงกันไกลลงแล้วก็สไลด์ออก สวยแล้วเลิก มาตัดฝั่งนี้ ยกขึ้นมา rolling cut back scissor rolling cut มากก็ไปได้ back scissor มากก็ไปได้เดี๋ยวผมอะไร เดี๋ยวผมมันบาง จับ back scissor back scissor วันนี้จะได้แบบไหนอยากได้แบบไหน
แน่น
ได้ volume ได้ตรง
วอลลุ่ม
หรือว่าแบบตรงด้วย volume ด้วยลอยกระทงไปเลย
ได้จัดเลย
หรือจะเป็นเป็ดไปเลยไหม
ไม่
swan
เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นทุกวันอยู่แล้วแหละ
ไม่เอาวันนี้วันเดียววันพิเศษนะวันลอยกระทงนะ เผื่อได้ไปลงกระดาษว่ายน้ำด้วยไหม
อืม
อืม เดี๋ยว back scissor เบาๆ สุดแล้วแต่จะไปไดเซ็ตทรงเอานะ ตามอัธยาศัยตามใจปรารถนา เห็นลูกไล่ไหมเนี่ยลูกไล่ไหม ทรง สไลด์ปลายตัว U U shape หรือว่าเรียกเป็นทรง Unisex ก็ได้อ่ะเนี่ย Unisex อ่ะมันจะมันเป็นลักษณะของผมยาวนะ ไม่ได้สั้นนะ เนี่ยก็ดูหน้างานเรา ลูกไล่วิ่งตามนิ้วมือเรามา ได้เลย ว่า ลูกค้า ว่าจะเอาข้อนี้ หาเรื่อง ก็จะตัดไป ก็เขียน ความยาว ความยาว ตัดเล็กเลย มีที่บนที่ล่าง ตัดไปที่ไหน ตั้งแต่ ตัดทั้งบน ก็ ตัดที่ เก้า อาจจะอยู่ที่ ที่ ที่ตัดออกมาเป็นการตัดตามลำดับ เขาจะให้เราเนี่ยมาแยกกันที่สุดมา เพราะฉะนั้นข้อเนี่ย ตั้งแต่ข้อที่หก ถึงข้อที่สิบเป็นเลเวลเดียวกัน เรื่องเลย แต่ว่ามันเอาเท่าไหร่มันไม่เอาขึ้นระดับที่แค่ อันนี้ของของหากันครับ เทคนิค แล้วได้ลงแล้วตัด แล้วได้ลงไม่ได้ตัด ก็ตัด ที่ก็ ก็จะ ตัด เรื่อง เรื่อง ก็ ก็ผมสอน หาเรื่อง ถามว่า การศึกษา มีอาจารย์ ก็ อาจารย์ทำ พอมีที่มันก็ ที่เรื่องมัน ถามเลย มันเป็น เราแค่ระบายแต่ว่ามัน เราเป็นไงบ้างทำให้ ผม
อืม
จากข้าง
อยู่
ล้างบางที่
อืม
ตอนหน้า อ๋อ
ผมว่าผมว่าไม่ดีนะ ลองเดิน
แม่ฟัง
ช่วงนี้ก็ไม่ดีนะ
อ๋อของโควิดเหมือนกัน
ยิ่งยิ่งเดินลูกยิ่ง
อ๋อน้ำมันที่เราเพิ่มหลายหลายวันแล้ว
อืม
ห้าวัน
ไม่มีความดัน
ความดัน
ผมไม่มีนะ เอ้ยแต่รุ่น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 เราร้อยสี่สิบอัพอะ ก็เกิดจาก แต่ว่าผมสูง ก็เกิดจากความอ้วนนะ และไขมันคอเลสเตอรอลอะไร
เรียบร้อย อืม
เอากระจกมา วันนี้ก็ไดเป็น volume ให้เพื่อไปเที่ยวงานลอยกระทง
อืมได้ค่ะ
กระทงกระทงหลงทาง ชอบไหม
ก็ดีนะ
ก็ดีนะสบายหัวนะ
เบาโอ้เบาขึ้น
เบาขึ้นนะครับ
แล้วมันก็เป็นทรงขึ้นนะ
เป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหม
ใช่
มัน layer เห็นเลยเห็นมัน layer ไหมมันพิ้วไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ใช่มันเป็น
มันพิ้ว
layer ครั้งที่แล้วมันแบบเป็นก้อน
มัน layer มันมันเป็นก้อนๆแล้วก็ช่าง สองอาทิตย์เนี่ยเขาตัดมามันหนาเขาไม่กล้าตัดเยอะ
ๆอืม
เขาเธออาจจะสั่งว่าห้ามบางห้ามบาง เอาหนาหนาเอาหนาช่างก็เลยขี้กลัว แต่ช่างใหญ่ก็ แอบแอบบางนิดนึงแล้วก็แต่ก็ยั้งมือ
อืม
ก็คือ ไม่กล้าสไลด์บางมากเดี๋ยวบ่นอีกเดี๋ยวตูนลูกค้าบ่นลูกค้าด่าอีก เพราะฉะนั้นเอาพอดีพอดีนะ ก็ให้มีผมเนื้อผมได้ได้ไว้ใด เอาไว้ม้วนเอาไว้หนีบใช่ไหมเอาไว้หวีเอาไว้สระบ้าง
ใช่ รวบผมด้วย
นะครับก็วันนี้ขอบคุณคุณ คุณเลยนะ
คุณลิน
คุณหลิน อนุช
เอออโศกสิ
อโศก มนตรี หยอดน้ำมันสักหนึ่งกดนะครับช่างใหญ่ใช้น้ำมันยี่ห้อ เอนนี่ Smart Moisturizing Oil รูปไปที่ไหน ไปที่ปลายปลายผมนะ อย่าไปโปะบนหัวเขานะมันมัน นะ ก็ขอให้คุณหลินและครอบครัวมีความสุขความเจริญเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเฮงรวยๆนะ ครับวันนี้ไปเที่ยวกระทงที่ไปเที่ยวเรากระทงที่ไหนวันนี้
ขอบคุณค่ะ ไม่ไป
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ลอยในอ่าง
ใช่
โอเคนะครับก็อยากจะตัดผมช่างใหญ่ จองคิวมานะครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคิวละหนึ่งชั่วโมงตัดผม หนึ่งพัน บาท ผมไม่ได้ตัดฟรีนะบอกพี่น้องประชาชนว่าตัดฟรีหรือเสียตังค์
ตอนนี้ยังฟรีแต่เดี๋ยวก็เสียตังค์แล้วแหละ
ตอนนี้ตัดเสียตังค์
อ๋อ อะไร
เธอนี่ก็ เดี๋ยวเขาแห่มากันเยอะอีกว่ามาขอฟรีคุณหลินเป็นคนบอก เดี๋ยวจะส่งเรื่องที่บัญชีไปให้ เขาให้เขามาตัดฟรีแต่ให้เธอจ่ายตังค์ดีไหม
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
หนึ่งพันหนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทนะ
ค่ะ
โอเคร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวมาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ แล้วก็ถ้าขับรถยนต์ก็มาจอดที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยกสามเป็นลานจอดรถสนุกเกอร์ห้าสิบสองนะเป็นของเอกชนนะครับมีค่าจอดรถหรือจะจอดที่ตลาดยิ่งเจริญนั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาก็ได้สรุปคุณมายังไง
รถไฟฟ้าค่ะ
สะดวกไหม
มาก เดินแป๊บเดียวถึงเลย
ฟรีด้วยนะชั่วโมงนี้จาก
ลาดพร้าวใช่ไหม
ลาดพร้าวมาที่คูคตยังฟรีอยู่ใครว่างๆเชิญชวนให้มานั่งรถไฟฟ้าฟรีนะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณลิมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ที่บอกคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
สบายใจ
รอดูรอกลับไปดูผลงานนะคะ
กลับไปดูผลงานว่าโดนตัวเองหั่นโดนช่างหั่นผมใช่ไหม